วันนี้พ่อจ๋ามีข่าวดีจะมาบอกนะคะแม่แม่คะข่าวดีคืออะไรหนาว
โอ้ยนาดิยัง
หนาวจะมีน้องเหรอ
โอ้ยนาจะมีน้องหน่อยละ
พ่อจ๋า
นาจะมีน้องหน่อยละ
หนาวจะมีน้องพี่จูจะมีน้องอีกครับหนาวดีใจไหม ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
ยายกับหมู
อะไรจูมานี่แล้ว
ยายกับหมู
พ่อจ๋ามีอะไรจะบอกแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้มาบอกสิ วันนี้พ่อจ๋ามีข่าวดีจะมาบอกนะคะแม่แม่ค่ะข่าวดีคืออะไรหนาว
โอ้ยนาดิยัง
หนาวจะมีน้องเหรอ
โอ้ยนาจะมีน้องหน่อยละ
พ่อจ๋า
นาจะมีน้องหน่อยละ
หนาวจะมีน้องพี่จูจะมีน้องอีกครับหนาวดีใจไหม หนาวดีใจไหมโอ้
โอ้ โอ้
หนาว
นายังนี่
หนาวทำหน้าตื่นเต้นเลยวะ
ติดติดแล้วมันเหยียบหลังบวมหมดเลย
หนาวทำหน้าตื่นเต้นก่อน
แล้วทำไมจะติดติดนะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หนาวตื่นเต้น
โอ้ย
หนาว หนาวเล่นอะไรลูก หนาวตื่นเต้นป่ะจ๊ะ
เศร้าเลยกันเฮ็ดจังกี้ นี่เศร้าเลยเด้อ้
โอ ยหนาวตื่นเต้นป่ะลูก โอ้ยหนาวจะมีน้องเหรอพ่อจ๋าไม่เอา โอ
อาจจะมีน้องน้อยอ้ยู่ละโอ้ย
ยหนาวโอ้ยเตะน้องน้อยอีก
อาจจะมีน้องน้อยอยู่ละ
เฮ้ยจะเตะน้องน้อยไม่ได้นะ
อาจจะมีน้องน้อยละฝนก็ตกอยู่นี้เลย
ดูดู ดูใครแม่ดู
อืมอาจจะมีน้องน้อยอยู่ละ
หนาวจะมีน้องน้อยพี่จูแล้วพี่จูดีใจไหมพี่จู
ดูดีใจป่ะ
พี่จูทำหน้าตื่นเต้นหน่อย พี่จูทำหน้าเศร้าหนักกว่าเดิมนะคะแม่แม่ดู
โอ้ย
มีน้องอีกแล้วเหรอพ่อจ๋า พ่อจ๋าหนูจะมีน้องอีกแล้วเหรอ
โอ้ ดูดีน้องคนนี้ละ
โอ้ยไม่ไหวแล้วถอยหลังแล้วบอกว่ามีน้อง แค่หนาวจูก็เหนื่อยแล้วนะพ่อจ๋าดูดูหนาวต้องเป็นพี่
โอ้ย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 
ดูดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนาวจะเป็นพี่แล้วนะ
มึงเอาหนักมันเนี่ย
ไหนน้อง หนาวจะมีน้องวะลูกโอ้ยโอ้ย
โอ้ย นี่เสียงเว้ย
ดูดู ไหนไหนเอาน้องมาหน่อยเลี้ยงน้องเร็วหนาว ให้แต่พี่จูเลี้ยงหนาวหัดเลี้ยงน้องบ้าง แทนแทนแทน แทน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 นี่ไง อันนี้น้องคงหนาวน้องคงหนาวเป็นนักมวยนะ น้องคงหนาวเป็นนักมวย
นี่นะนี่
อันนี้น้องคงหนาว
นี่
โอ้ยโดนน้องต่อยโอ้ อันนี้จะเหยียบเลยนะคะ ดูนะคะแม่
นี่ไงน้องเล่นเลย
ให้น้องเล่นด้วยเร็ว
ไม่หาในกองที่ไหนจ๊ะ
ให้น้องเล่นด้วย อันนี้ก็จะขี่หลังพี่อย่างเดียว หนาวไม่สนน้องเลยนะหนาวนะ อืม ทางนู้นก็ทรายเสกเข้ามาเรื่อยๆดูค่ะ
เอาไป ดู อ๋อหมดแล้ว
จูเหยียบน้องแรงแท้
หาเกี่ยวกับพวกมัน
จูเหยียบน้องแรงแท้
โอ้ เรื่อง
มึงเวียงน้องเลย
เรียนฟังให้มันหน่อยด้วย โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เรื่อง
โอ้ยดูค่ะแม่แม่โอ้ย
เรียบร้อย
จู
โอ้ย
จูทำน้องตายแล้วดู น้องแฟบเลย
น้องแฝบมันกว่า
น้องแฟบเลย จูทำน้องแรง เอาให้มันเอาลมออกอีกก็ได้พ่อจ๋ามันจะได้ไม่ตึง
เราบอกกับมาฟื้นด้วย ดูเองค่อยๆนิ่งนอนลงก่อนโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ดีเองกันค่ะ
พี่จูอย่าไปทำน้องว่ะลูก
ดีๆอ่ะนั่งนะอ่ะนั่งลงสวยๆนั่งถ่ายรูปคู่กับน้องก่อนเร็ว
เดี๋ยวแล้วถ่ายรูปคู่กับน้องก่อน
อ่ะนั่งลงสวยเร็วนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงดีๆเร็วนั่งลงสวยเร็ว
นู่นนักมวย
อ่ะนั่งลง
แฟบไปอันหนึ่งแล้วนะคะแม่พี่จูเหยียบ
อ่ะนั่งลงเร็ว อ่ะนั่งลงดีๆอ่ะนั่งลงสวยนั่งลงสวยอ่ะนั่งลงเร็ว
โอ้ย ดูค่ะดู
อ่ะนั่งลงเร็วนั่งลงเออนั่งลงอ่ะนั่งลงสวยนั่งลงสวยอ่ะนั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว
เรื่องทำให้พ่อจ๋าหน้าแตกนี่ไว้ใจเลยนะคะ
อ่ะนั่งลงสวยเร็ว อ่ะนั่งลงสวยนั่งลงสวยเร็ว นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงสวยค่ะ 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 นั่งลงสวยค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดูดูนักเลง
อุ้ย
อุ้ย
โอ้นักเลงคุยตุย
อุ้ย นักเลงค่อยโตย
นักเลงคุยตุย
ดูนักเลงค่อยโตยค่ะแม่แม่ดู
เอาเรื่องครับคุยตุยเอาเรื่อง
โอ้ย โอ้ย ดูดูโอ้ย
ป้าอ่ะ
โอ้ย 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 โอ้ย
คุยตุยลิ้นยังเงี้ยนี่
อุ้ย ดูค่อยโตยได้เล่นนะคะค่อยโตยเล่นไม่เหมือนเพื่อนเลย
ตุยนี่ลิ้นได้การมารอย
ดูดูเอาเอา ให้หนาวหน่อย
ตุยโคอีตุยไม่ได้ครับ โคอีตุยครับโคอีตุย โคอีตุยครับ โคอีตุยครับโคอีตุยโคอีตุยโคอีตุย
ดูคุยโตย
ตุยนี่สุดได้การมารอย
ให้คุยโตยเล่นให้คุยโตยเล่นโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนี้โคอีโคยังนี่ดอนนี้น้ำ
ดูดู
อันนี้ดอนนี้น้ำ ดอนนี้น้ำมัน
โอ้ย
โอ้ย ดอนนี้น้ำ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หนาวเอ้ยเล่นอะไรก็เล่นเบาๆหน่อยลูก หนูแตกหนูระวังมันแตกลูก ตดแตก ดู
เล่นยังไงอย่างนี้
ตดแตกด้วยเนี่ย
ไม่หนาวด้วย
อุ้ย อุ้ย
หนาว
อุ้ย
ทับน้องหมดแล้ว
อุ้ย
ทับน้องเข้าไป ทับน้องเข้าไป ทับน้องเข้าไป
เอ้า
โอ้ สงสารน้องจริงๆ
น้องลมออกแล้วนุ่น
โอ้ ทับน้องมา
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
จูทำจูทำไมเบี่ยงน้องแรงแท้ฮะ
ตุ๊กตาเล่นแล้วเล่นอย่างเงี้ยตุ๊กตาเนี่ยอ่ะ
ดู พี่จูเบี่ยงน้องแรงแท้ ดู น้องเยี่ยวแตกเลยนุ่นน้ำออกจากก้นเลย ดูใครแม่ดู ลมออก ดู ไม่อยากมีน้องอีกแล้วจูบอก
มึงไปหาเล่นนั่นน่ะนั่นจุย
โอ้ยจูสงสารน้องบ้างวะ
ยายยายกวน
ดู จูไม่สงสารน้องบ่ ฮะ ดู ดูใครแม่พี่จูก็พอพี่จู ต้นหนาวก็พอต้นหนาวนะใครแม่ ดู ดูต้นหนาว ดู ดู โอ้ยจูเอ้ย เล่นอะไรถึงนาทีกับเขาไหมนี่ ฮะ ดูค่ะ เอาเอา ก้น ก้นรั่วแล้วน้องนั่น มาดูต้นหนาวนะใครแม่ เอา ดู ยุบพังหมดแล้ว พังหมดแล้วเนี่ย โอ้ยนอ พังหมดแล้ว ดู
โอ้ เตี้ยเอ้ย เตี้ยเอ้ยเตี้ย เช็คบัตรเช็คบัตร เช็คบัตรได้ นับบัตรนาวนะ บัตรได้ครับ โอ้โห เช็คบัตรได้ไม่ได้ครับ เช็คบัตร เช็คบัตรเช็คบัตร
หลังจากพากันทำตุ๊กตาแตกแล้วนะ หมดฤทธิ์ น้ำหมดแบตบ่
นอนไม่จู
โอ้ยโอ้ย เอเอน้องเร็ว เอเอ โอ้ย กว่าจะแบบเสด็จนั่งลงได้ดูค่ะ หาท่านั่ง ดูขา ดูขา จะนอนคนเดียวดู
นอนไม่จู
โอ้ย หนาวเอ้ยหนาว เดี๋ยวพี่จูไม่กล่อมแล้วนะ รีบนอนเร็ว ดูใครแม่ ยืนกล่อมน้องนอน โอ้ย มีการค่อมน้องไว้ด้วยนะ นอนเร็วหนาว ดูดูใครแม่ ทุกวันนี้จะไม่ใช่พี่แล้ว แทบจะเป็นแม่ต้นหนาวแล้วนะคะ ดู ตัวเองก็ยืนง่วงดูค่ะ อ่ะ โอ้ย โอ้ย ดูดู ดู มีการให้น้องอยู่ใต้ท้องด้วยนะ ดูค่ะ โอ้ย โอ้ย ดูใครแม่ กล่อมน้องนอน นอนนะหนาว เร็วๆ พี่จะกล่อมเร็วๆ เนี่ย เห็นพี่นั่งปุ๊บ จะขี่พี่จะเหยียบพี่ปุ๊บ จะขี่หลังพี่ปุ๊บเลยนะ ดูค่ะ เอา เอเอเร็วลูก เอเอเร็ว หนาว ดูใครแม่ดู ดู หนาวเอ้ย หนาว พี่จะนอน ดู สรุปจะนอนไหมหนาว พี่จูถามนี่ฮะ เอาเหยียบเข้าไป หัวน่ะ ดู พี่จูไม่ไหวแล้ว พี่จูง่วง โอ้ย ไม่ได้นอนหรอกนะคะแม่ ดู ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว อ้าว ยังอีก
บายบายวะ
ดู ดู เดี๋ยวก็หงายหลังเวลาพี่จูลุก เดี๋ยวก็หงายหลังเวลาพี่จูลุก เอ๊ะ
พากันนอนไหม
บ๊ายบายค่ะ โอ้ย
โอ้ย
นอนแล้ว